สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 12 เมษายน 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านยางขี้นกค่ะ ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะ คันนี้กว้างอยู่ที่เมตร70จ้ายาวที่3เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้3ด้าน คันนี้จะใส่ได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตันหาค่ะ ถ้าลูกค้าอยากใส่4ตัน แนะนำเปลี่ยนเป็นยางบรรทุกค่ะ ของอูซางบอยมหาสารคามจะมีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือแถมให้ลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็มีเสื้ออูซางบอยมหาสารคามแถมให้คันละ2ตัวค่ะ
เปิดท้ายพี่
ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านในสีแดง ด้านนอกสีน้ำเงินค่ะ จะให้มันเข้ากันกับรถไถลูกค้าค่ะเอามาใส่กับรถไถยี่ห้อนิวฮอลแลนด์ค่ะ อันนี้ก่อนการใส่งานรุ่นดัมมือค่ะ ลูกค้าต้องมา เปิดสลักด้านหลังก่อนค่ะ แล้วก็ด้านล่างข้างหน้าจะมีสลักสองตัวให้ลูกค้าดึงออกค่ะ ช่างบอยแนะนำการวิธีการใส่งานลูกค้าค่ะ
ดึงแกนออกดึงแกนออก
FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยมหาสารคามอยู่สนใจโทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอย 062-341-7441 ค่ะ
ทำไว้เวลาเราจอดที่โล่งๆทำความสะอาดมันแต่เวลาไร้ไอ้ที่เที่ยวฝั่งไม้วางนี้ครับ
นี่ค่ะองศาดำของอูซางบอยมหาสารคาม
เวลาดันมันดันนะครับ เราเดินหน้าออก
เหล้าสีดำสามารถถอดออกได้ค่ะ แล้วก็เปิดขางได้ ทุกคันค่ะของอูซางบอยจะใส่งานง่ายแล้วก็รับประกันโครงสร้างแล้วก็รับประกันเพลา ทุกคันค่ะ ลูกค้ามีปัญหาอย่างโทรเข้ามาแจ้งช่างบอยได้ตลอดเวลาค่ะ
เราก็เปิด ปกติ
นี่ค่ะ เปิดขางใส่งานง่าย ล่าถอดออกได้ตามคลิปวิดีโอที่ช่างบอยสาธิตให้เบิ่งค่ะ
ได้เหมือนกันหมด
แผ่นปูพื้นของอูซางบอยจะเชื่อมเป็นอย่างดีค่ะ จะมีการลากยาวค่ะ ถ้าจะเป็นแผ่นรอยต่อแล้วก็ด้านล่างก็จะมีการเชื่อมบนเชื่อมล่างให้ค่ะ รับรองบ่มีเด้งออกค่ะ
ได้ยักชุดแล้วปีนี้
ปีนี้ ก็ประมาณ30 กว่าคันไปแล้วครับ
เออ
เปิดได้นะ ครับอันนี้ก็ถอดได้
ของอู่ช่างบอยจะถอดได้รอบคันค่ะ เปิดได้รอบคัน
ราคาเหล็กเป็นยังไงช่วงนี้
โอ้ขึ้นทุกอาทิตย์เลยครับ ขึ้นจนปวดหัว
ไล่สเต็ปมาได้เลยเหรอ
แมนครับที่รับไปแล้วก็คือรับไปเลยนะครับ
เออรับไปแล้วค้าไปเลย
ใช่ครับแต่จะขึ้นราคามันก็ได้
เออไปได้กันแล้ว
แมนครับอาศัยลูกค้าเยอะครับ
ยับเลย จ้างมา
อาศัยลูกค้าเยอะก็สู้
โอนผ่านเลยแบบเลย
เดี๋ยวต่อคันนี้มื้ออื่นเราจะไปส่งตัว
อะไรนะครับ
กองแล้ว
พ่วงไฮดรอลิกค่ะ เจอกันอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะขอบคุณค่ะ
ยกใส่เลย